อ่ะสลับไปดูเรื่องของบ่อนเนวดายบ้างฮะบ่อนดอนเมืองนี่คือบ่อนในตำนานเลยนะ
ค่ะ
คือเปิดแล้วเปิดอีกจับแล้วจับอีกยิ่งกว่าแมว9ชีวิตน่ะ
อืม ค่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่เรื่อยๆล่าสุดนะตอนนี้ทางด้านของตำรวจไปจับอีกแล้วนะฮะบ่อนดอนเมืองแห่งนี้ก็ยังกลับมาเปิดอยู่ไปเจอนักพนัน29คนพร้อมของกลางจำนวนมาก ไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับทางพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสมนะครับผู้บังคับการนครบาล2พร้อมด้วยฝ่ายสืบสวนของสน.ดอนเมืองนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกว่า30นายนำหมายค้นของศาลแขวงดอนเมืองเข้าตรวจค้นบุคคลตามหมายจับและสิ่งผิดกฎหมายในอาคารแห่งนี้นะครับจำนวน18แปลงในซอยสงประภา1แขวงและเขตดอนเมืองกทมโดยตอนที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยไปเจอรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะครับจอดอยู่เต็มไปหมดเลยแบบนี้นะครับเต็มลานจอดรถอยู่ด้านหลังจำนวนมากขณะเดียวกันปรากฏว่าจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยก็มีนักพนันบางส่วนวิ่งหนีฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่หลบหนีออกทางด้านหน้าก่อนที่จะสามารถควบคุมตัวนักพนันได้ทั้งหมด29คนแบ่งเป็นผู้ชาย10คนและผู้หญิง19คนนะครับจากการตรวจสอบอาคารแห่งนี้นะครับบนเนื้อที่18แปลงเนี่ยจากการตรวจสอบพบว่าเป็นห้องดัดแปลงรวม3ห้องด้านนอกมีการบุผนังด้วยแผงไข่ไก่มีป้ายไวนิลติดเอาไว้มีข้อความแบบนี้ว่าห้องเช่าห้ามเล่นการพนัน
อืม
นี่เห็นป้ายนี่ไหมตัวหนังสือสีแดงเลยนะฮะห้องเช่าห้ามเล่นการพนันแต่ปรากฏว่าพอมาตรวจสอบพบว่ามีการเล่นการพนันในนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยพบว่าของกลางก็จะมีโต๊ะที่ใช้เล่นพนัน3ตัววิทยุสื่อสารเป็นวอแดง3ตัวกล้องวงจรปิดกว่า10ตัวจอโทรทัศน์สำหรับมอนิเตอร์การเล่นพนัน10จอมีไพ่มีลูกเต๋าไม้เขี่ยฟองน้ำและอุปกรณ์การเล่นอีกจำนวนมากนะครับเบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาว่าร่วมกันลักลอบเล่นพนันมีทั้งไพ่ป๊อกเด้งมีกำถั่วมีไฮโลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสน.ดอนเมืองเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคุณกระแตท่านผู้ชมบ่อนแห่งนี้บ่อนในตำนานนะคือเปิดแล้วเปิดอีกจับแล้วจับอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
สำหรับการตรวจค้นในครั้งนี้พบว่ามีการก่อกำแพงปิดประตูบานใหญ่ทางเข้าอาคารซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เป็นทางเข้าในการตรวจค้นครั้งก่อนแล้วก็มีการเปิดช่องทางเข้าใหม่รวมถึงเสริมกำแพงสูงเพื่อป้องกันการเข้าไปตรวจค้นจับกุม
อืม ค่ะ
แล้วเนี่ยดูตามหน้าจอนะท่านผู้ชมคุณกระแตไปจับมาแล้วกี่ครั้งเนี่ยตั้งแต่ปี 55 จับมา27
ค่ะ โอ้
ครั้ง ข้ามมาปี 66 จับไป3ครั้งมาถึงปี
ค่ะ
67 จับไป3ครั้ง
จุดเดิม
ล่าสุด20 กุมภาพันธ์จับอีก1ครั้ง
จุดเดิมเนี่ยนะ อื้อฮือ ไม่รู้ว่าเขาใช้เวทมนต์อะไรตบตาตำรวจได้นะคะถึงปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดไม่เกรงใจกฎหมายก็เกรงใจตำรวจในพื้นที่กันบ้าง
ครับ
ไปจับนี่ก็เผลอๆเนี่ยตำรวจนายเดิมอะหน้าเดิมเข้าไปจับเนี่ย
นี่ ที่เขาไปจับนะ
เขินกันแย่เลยคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาไปตรวจค้นครั้งนี้ไม่เจอบุคคลตามหมายจับนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง อย่างที่เราเห็นตามหน้าจอนะว่าการเข้าค้นบ่อนแห่งนี้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเนี่ยช่วงปี 67 ถึงปี 68 เนี่ยแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะฮะถือเป็นครั้งล่าสุดที่เข้าจับกุมนะฮะมีการจับกุมนักพนันเนี่ยจริงๆจับเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมปีที่แล้วนะได้นักพนันไป 141 คน
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้พบว่าเป็นห้องเดิมก็ที่ถูกจับไปครั้งที่แล้วแหละแต่เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่
อืม
ทั้งที่ห้องแห่งนี้มันมีป้ายแปะอยู่อ่ะ
อืม ค่ะแล้ว
มีป้ายแปะอยู่คือห้องเช่าห้ามเล่นการพนัน
อย่างที่บอกอะไม่เกรงกลัวกฎหมายเกรงใจตำรวจหน่อยคุณผู้ชมดูแผนที่สิสน.ดอนเมืองอยู่ตรงนี้ห่างกันประมาณ4นาทีเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ลักลอบเปิดกันแบบซ้ำซากแบบนี้เอาถึงเวลาหรือยังที่เราต้องแก้กฎหมายล่าสุดกระทรวงมหาดไทยเตรียมชงร่างพรบการพนันฉบับใหม่ฉบับแก้ไขเข้าครม. 25 กุมภาพันธ์นี้นะคะหลังจากที่ไปรับฟังความเห็นประชาชนมาแล้วคนส่วนใหญ่ไฟเขียวเลยค่ะเพิ่มไปเลยบทลงโทษเนี่ยบ่อนการพนันทั้งบ่อนแบบนี้บ่อนวิ่งบ่อนลับบ่อนเถื่อนรวมไปถึงการพนันออนไลน์คนที่เข้าไปเล่นน่ะเพิ่มโทษด้วยผู้จัดยันคนควบคุมระบบไอ้พวกดูต้นทางนี่ต้องโดนด้วยนะคะสำหรับกฎหมายพนันฉบับแก้ไขเนี่ยเห็นว่าจะมาเป็นยาแรงเลยค่ะเพื่อใช้ควบคุมการเล่นการพนันในทุกๆช่องทางมีประเด็นสำคัญอะไรบ้างนะคะในการแก้ไขอย่างเช่นก็จะปรับให้มันทันสมัยขึ้นเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เดี๋ยวนี้การพนันมันเปลี่ยนไปแล้วคุณผู้ชมมันไม่ได้มีแค่บ่อนวิ่งแล้วมันอยู่ในมือถือเรามันอยู่ในแท็บเล็ตของเรามันส่งเข้ามาได้
ครับ ไม่ใช่ onsite อย่างเดียวมีออนไลน์ด้ว่ย
ใช ออนไลน์เพียบเลยแล้วก็จะไปเพิ่มอำนาจของเจ้าหน้าที่ค่ะนะคะรวมถึงไปแก้โทษเดิมโทษใหม่กันด้วยลดไปเพิ่มโทษเดิมดูแลเรื่องของการเพิ่มเติมโทษใหม่อำนาจในการตรวจสอบสถานประกอบการจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำได้ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็สั่งให้บุคคลปฏิบัติเข้าไปตรวจสอบนะเรียกผู้จัดที่จัดให้เล่นเนี่ยมาให้ถ้อยคำหรือข้อเท็จจริงแล้วก็มีการเพิ่มบทสันนิษฐานความผิดของที่พบในวงพนันก็ต้องริบมานะคะเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจในการยึดได้ด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องการเพิ่มบทกำหนดโทษนะครับก็มีการกำหนดอัตราโทษที่สูงขึ้นสำหรับคนที่เกี่ยวข้องทุกคนนะฮะโดยที่ผู้จัดให้มีการเล่นพนันเนี่ยจะถูกจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 3 ปีนะครับ ถ้ามีการเล่นแบบ onsite นะในบ่อนเลยเนี่ยจำคุกตั้งแต่ 5 ถึง 10 ปีนะครับผู้ที่ไปเล่นจำคุกไม่เกิน 3 ปีนะครับถ้าหากว่าไปเล่น onsite จำคุกไม่เกิน 3 ปีอันนี้ก็ตามกฎหมายผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์อย่างเช่นคนชักชวนคนโฆษณาคนทำอุบายหรือจูงใจให้เข้าเล่นพนันนะครับจำคุกตั้งแต่ 7 ถึง 12 ปีนะครับแล้วก็เพิ่มบทสันนิษฐานความผิดสำหรับผู้ดูแลระบบเครื่องมือที่ใช้เล่นรวมถึงคนที่โฆษณาและหลอกลวงให้เล่นด้วยนะครับก็มีโทษตามนี้นะครับ
ค่ะ